คำว่าผิวแก่พูดเบาๆก็เจ็บ สี่ สัญญาณผิวแก่ถ้าไม่รีบดูแลอาจจะผิวแก่ก่อนวัยมาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้างสัญญาณแรกก็คือฝ้ากระจุดด่างดำรอยดำจากสิวจะชัดมากขึ้นเป็นสัญญาณที่บอกว่าอายุของเรามากขึ้นมักจะพบในคนที่อายุ สามสิบ ปีเป็นต้นไปพออายุเรามากขึ้นการกำจัดเม็ดสีต่างๆก็จะเริ่มช้าลงต่อมาสัญญาณที่สองก็คือริ้วรอยเล็กๆอายุที่มากขึ้นทำให้การสร้างคอลลาเจนลดลงเป็นสาเหตุทำให้เกิดริ้วรอยบนใบหน้านะคะรวมถึงรูขุมขนที่กว้างขึ้นค่ะปัญหารูขุมขนกว้างเกิดจากการผลิตไขมันบนใบหน้าที่มากขึ้นเช่นคนที่หน้ามันส่วนอีกหนึ่งสาเหตุก็คือคอลลาเจนลดลงอิลาสตินลดลงความหนาแน่นของผิวลดลงทำให้รูขุมขนขนาดกว้างขึ้นตามไปด้วยค่ะต่อมาสัญญาณที่สามก็คือปัญหาผิวหมองคล้ำไม่กระจ่างใสนอกจากเรื่องของอายุแล้วนะคะอีกอย่างหนึ่งก็คือปัจจัยภายนอกเป็นตัวกระตุ้นให้ผิวของเราแก่ขึ้นคือแสงแดดมลภาวะต่างๆแล้วก็อาหารการกินด้วยค่ะชอบทานอาหารที่มีน้ำตาลเยอะๆหรือว่าทานอาหารที่มีไขมันเยอะๆรวมไปถึงการสูบบุหรี่ทำให้เกิดอนุมูลอิสระซึ่งอนุมูลอิสระจะไปทำลายเซลล์ที่สร้างคอลลาเจนกับอิลาสตินรวมไปถึงกระตุ้นการสร้างเม็ดสีส่งผลที่ผิวของเราทำให้ผิวไม่สดใสแล้วก็ดูหมองคล้ำสัญญาณสุดท้ายนะคะคือคุณภาพของผิวเริ่มแย่ลงไม่ firm หย่อนคล้อยไม่กระชับเกิดจากร่างกายผลิตคอลลาเจนได้ลดลงค่ะโครงสร้างต่างๆของใบหน้าก็เปลี่ยนแปลงไปด้วยไขมันกระดูกบนใบหน้าสลายตัวไปทำให้ใบหน้าของเราดูหย่อนคล้อยไม่กระชับและทั้งหมดนี้ก็คือสี่สัญญาณผิวแก่นะคะให้ทุกคนเนี่ยได้สังเกตแล้วก็เริ่มดูแลตัวเองตั้งแต่เนิ่นๆ